สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราพากินครับผม มาเรามากินกาแฟมื้อเช้ากัน มีอะไรบ้างของเธอเป็นอะไร
ของฉันเป็นชานมกาแฟ
ชานมกาแฟอีกแล้วเพื่อนๆของแปลก อันนี้ชื่อว่าบ้านของหวานครับผมถนนพระเทพเนาะ
อืม
ตรง
ถนนประเทศไหม
ถนนพระเทพ ไม่เขาไม่มีที่อื่นเหรอ
ไม่รู้อะ
เขตอะไรล่ะ
อยู่แถวบ้านเราเนี่ย
แล้วเขาจะรู้ไหมล่ะคนที่อยู่ไม่ได้อยู่แถวบ้านเราอ่ะ
มันไม่ได้ขึ้นบอกอ่ะ
อยู่แถวนี้แถวบ้าน
เธอก็ไปเสิร์ชถนนพระเทพก็เจอเนี่ย
แถวบ้านเราอยู่แถว
จรัญ
จรัญสนิทวงศ์สามสิบเจ็ดเพื่อนนี่บ้านของหวานพระเทพของนี้ของตอบเป็นอะไรเอ็กเพรสโซ่เหรอห้าสิบห้าบาทเหรอของโบเท่าไหร่
อืม อืม หกสิบ
ของโบเป็น
ชากาแฟ
ชา ชานมผสมกับกาแฟ นี่ฮะแล้วก็ขนมปังแผ่นละ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทอันนี้เป็น เนยนมสองแผ่นเลยแผ่นละยี่สิบห้าบาทเนาะ
เนยนม อืม
หน้าตานี้อ่ะ กินเลยแบบรวดเร็วครับผม เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยนี่ไม่เคยกินเลยเพื่อนไอ ไอชานมผสมกับกาแฟเนี่ยก็ชอบสรรสร้างเนาะวันนั้นก็วันนั้นก็เป็นอะไรนะชาเขียวผสมกาแฟ
เออใช่
ลองชิมหน่อย โอ้มีเด็กมีเด็ก
โมอยากกิน
เอาเลยกินเลย อันนั้น ขนมปังเนยนมนะมีกินเลยเนยนมกินก่อนเลยอ่ะ ก็สักพักวางไว้สักพักหนึ่งแล้วเมื่อกี้เขามาส่งแล้วเขาก็ไม่โทรบอกเนาะ
อืม อืมเขาส่งมาทางแชท
ส่งข้อความส่งข้อความ
ไม่ได้รู้
ไม่รู้มาหรือยังเราก็ไม่รู้มาหรือยังอร่อยไหม
อ่ะก็เนยนมอ่ะ
เนยนมธรรมดายี่สิบห้าบาทดีไหมล่ะ
อืม ได้อยู่
ได้อยู่แต่คงไม่ร้อนแล้วเนาะ
อืม อืมไม่รอแล้ว
เขาชอบกินขนมปังเพื่อนขออนุญาตชิม
อันนี้น่าจะชอบมากกว่า
มาครับทานมื้อเช้าด้วยกันเพื่อนๆมื้อเช้าในเวลา <laughs> บ่ายหนึ่งจะครึ่งละอร่อยไหม
อืมอันนี้กูชอบ
อร่อยไหมอ้วน อร่อยหรือหิว
ทำไม่ดีตรงนี้อ่ะไปตรงนู้นเอามือปิด
ระวังมดขึ้นที่นอนอีก อันนี้ร้านนี้เขาลองสั่งมาครั้งแรกเนาะ เขาปิดมาอย่างดี อ่ะเดี๋ยวชิมหน่อยครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวให้กินใจเย็น
ชานมผสมกาแฟ
หวานน้อย
หวานน้อย สวัสดีครับเพื่อนๆอ่ะชิมครับผม
อืมอ๋อ
อืม <laughs> อร่อยดี เออหวานน้อย มีกลิ่นชานมเราต้องคนปะเนี่ย
ไม่เรา
พัดลมก็แรงจริงๆอันนี้แบบเพิ่มกาแฟสองช็อต หอมอ่ะเป็นกลิ่นชานมนำมา เฮ้ยดี ปลายๆเป็นกาแฟว่ะ อืม อืมมาละกลิ่นกาแฟมาแล้ว เมื่อเมื่อกี้ไม่ได้คนไงพอคนแป๊บมันเออดีว่ะแบบเออบางทีอยากกินชานมต้องกินกาแฟด้วยเออสั่งแบบนี้ได้นะผสมนะ ให้สิบเต็มเลยไม่เคยกินเยี่ยม หอมมากอะชานมเขาดีอะแล้วก็กาแฟก็ดีด้วย
อืม อร่อย
เออไม่หวานด้วยนะ เออเดี๋ยววันหลังสั่งนี้กินบ้างว่ะเพื่อนอร่อยดีนะได้ทั้งชา
เยี่ยม
ได้ทั้งกลิ่นชากลิ่นกาแฟ
ดี
แล้วก็รสชาติพอดีเนาะให้กี่คะแนน
เก้า
ให้เก้าคะแนนเคยกินอร่อยกว่านี้เหรอ
อืม
กินที่ไหน
ทำไม่ได้
ที่ทำงานเหรอ
อืมแต่พี่ทำงาน
อ๋อเธอเคยกินแล้วแต่ร้านนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกเนาะ
ใช่
มาเดี๋ยวต่อลองชิมต่อบ้างเอสเปรสโซ่หวานน้อยเหมือนกัน
อืม อืม
มาลุยเอสเปรสโซ่หวานน้อย แก้วหลอดสีแดงกับสีเหลืองนะ อืม จ้าชิมฮะ โอ้เขาปิดมาอย่างดี เจอค่ากาแฟเดี๋ยวนี้ก็จุกกันนะเพื่อนนะ <laughs> แก้วหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ห้าสิบห้าสิบห้าก็บางทีนะมันเป็นกาแฟสดปะ
อืม
อันนี้เป็นกาแฟสดเก่าก็เลยแพงเนาะปกติกาแฟแก้วปกติก็อาจจะไม่ได้ขนาดนี้สามสิบกว่าบาท
อืม สามห้า
สามห้าอ่ะลองชิมหน่อยฮะ คนมีปัญหากับทรงผมเลยเนี่ยดู โฟกัสที่กาแฟแล้วกัน อืม กาแฟหอมดีกว่าแล้วเนี่ย มันเข้มจนแบบไม่อยากจะดูดแบบ โจ๊กเดียวเยอะเลยมันเข้มแล้วก็มันก็มันหอม นัวเออรสชาตินี้กำลังดีเลยไม่หวานอ่ะ ก็ให้สิบเต็มอีกแหละโบใช่ไหม
อืม
อ่ะชิม อยากกินไม่ได้นะกาแฟ
อืม
ชงอร่อยนะ
อร่อย เออเอพิโซอร่อยอ่ะ
อืมชงอร่อยเข้มดี ให้กี่คะแนน
สิบ
ให้สิบให้คะแนนกาแฟสิบเต็ม
อืม
โอเค
ทำไมเอพิโซอร่อยจัง
จ้ะ
มันกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อร่อยจ้ะ หอมหอม ดูดทีจวบเลยว่ะเราไม่กล้าดูดมันดูดจวบไปเลยอร่อยเพื่อนๆดีมาก
อร่อย
เดี๋ยวชิมอันนี้หน่อยขนมปังเนยนม
ต้องอีก
สองแม่ลูกกินหมดไปถ้วยนึงแล้วอ่ะเพื่อน อ่ะชิม ก็ขมควรหิวแล้วเนาะกี่โมงละ
อืม
กินข้าวกันต่อเพื่อนตรงนี้เดี๋ยวรีวิวต่อร้านนี้เดี๋ยวรีวิวนี้ก่อน มาฮะชิมครับ ชิมครับ เอา อืม ฉ่ำด้วยนม อืม คุณพ่อมา อืม ฉ่ำเนี้ย อร่อยว่ะ แพ้ดี ขนมปังก็ยังมีความกรอบอยู่นะ
อืม
อืม มันกรุบกรุบอยู่ ขนมปังเอาไป แปดแล้วกัน มันหวานไปนิดนึง แต่ขนมปังกรอบดี ก็ไม่ได้โรยน้ำตาลเลยนะครับ
ใช่
ใครอยู่แถวจรัญแถวอะไรลองสั่งดูนะเพื่อนนะร้าน บ้าน ขนมหวานใช่ป่ะ
อืมบ้านขนมหวาน
บ้านของหวาน
บ้านของหวาน
ก็มีของหวานจริงๆว่ะเพื่อนบ้านของหวานนะถนนพระเทพนะเพื่อนลองสั่งดู แจ๋วโอเคประมาณนี้สบายๆแต่เราครับผม บายก่อน
เป็นอะไรเป็นอะไร
หงุดหงิดหงุดหงิดบายบายก่อนเร็ว
บายบายกร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ูโดนจูบด้วย
โอ้โหโอ้สวัสดี
โอ้ทำหลายอย่าง
ไปเจอกันชอบฝากติดตามด้วยครับ
นี่นี่นี่มาดูอุ๊ยดูนี่มานี่
ร้อยวันพันกับเรื่อง